มาที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติกันบ้างค่ะร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาเรียกว่ามีการจัดการแข่งขันจักรยานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่บ้านเราค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะที่ราชภัฏสงขลากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่การท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดสงขลาราชภัฏสงขลาสโมสรโรตารี่ภาค สามสามสามศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ค่ะได้กำหนดจัดโครงการแข่งขันจักรยานเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นเกียรติในการเปิดงานพร้อมด้วยนายประสงค์บริรักษ์และก็ทางด้านนายกสโมสรโรตารี่ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยวัตถุประสงค์ก็เพื่อจัดหารายได้ทุนเกล้าถวายเงินแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมทบมูลนิธิพระดาบสซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดสงขลาแล้วก็จัดซื้อชุดถาดหลุมช้อนส้อมแก้วน้ำจำนวน แปดร้อย ชุดให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในจังหวัดสงขลาด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายให้กับนักกีฬาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศตลอดทั้งเยาวชนและประชาชนเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาให้เป็นเมืองกีฬาแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาแล้วก็สร้างรายได้จากกิจกรรมให้ธุรกิจท่องเที่ยวชุมชนและก็อื่นๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ให้จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศมีกิจกรรมกลางแจ้งและก็เป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างกิจกรรมกีฬาระหว่างองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดสงขลานะคะนอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวและเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนในจังหวัดสงขลาด้วยและก็สนับสนุนให้ประชาชนหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงถือว่าเป็นการปลุกกระแสสังคมเป็นการสร้างสุขภาพที่ดีของประชาชนทุกกลุ่มวัยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนด้วยนะคะรายละเอียดในการแข่งขันปั่นจักรยานในครั้งนี้ใครที่สนใจเตรียมให้พร้อมเลยค่ะจะมีรวมระยะทางมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรแบ่งประเภทการแข่งขันก็จะมีรุ่น Man Open รุ่นอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีชายรุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีชายรุ่นอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปชายแล้วก็รุ่น Women Open สำหรับผู้ที่ชนะในรุ่น Man Open แล้วก็ Women Open จะได้รับถ้วยรางวัลด้วยนะคะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ของทางด้าน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับจังหวัดสงขลาแล้วเนี่ย จังหวัดสงขลาเป็นเมืองหลักของการท่องเที่ยวเมืองหนึ่งใน ยี่สิบสอง เมืองนะครับซึ่งผมคิดว่าเวลานี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้อง ลุกขึ้นมาเพื่อเป็นการกระตุ้น เป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อให้ประเทศชาติเราเดินหน้าได้ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เป็นกระทรวงหนึ่งที่ต้องขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของ การทำอย่างไรให้คนไทยเราได้ลืมตาอ้าปากได้อยู่ดีกินดีขึ้น นะครับตัวผมเองก็ เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพยายามที่จะขับเคลื่อนร่วมกับขณะนี้ก็คือทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดสงขลาและสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาว่าวันนี้พวกเราควรจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องอะไรบ้างผมคิดว่าการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวก็เป็นอีกแขนงหนึ่งในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพราะขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่า นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียได้เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยและขณะนี้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ก็เป็นนักท่องเที่ยวลำดับที่หนึ่ง ของ นักท่องเที่ยวทั้งหมดในโลกนี้ที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยผมคิดว่าพวกเราคนไทยทุกคนต้องมีส่วนช่วยในการผลักดันโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในเมืองหลักเมืองรองในการท่องเที่ยวในพื้นที่ชุมชนต่างๆเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพวกเราก็ต้องหาวิธีทำอย่างไรก็ได้เพื่อจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีโอกาสได้ท่องเที่ยวในพื้นที่ของเราแล้วก็ได้มีการใช้จ่ายให้มากขึ้นกว่าในโอกาสที่ผ่านๆมาผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวเพื่อการกีฬาหรือการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยก้าวไปสู่วันข้างหน้าได้
ครับก็วันนี้ในนามของจังหวัดสงขลาก็สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา ได้เห็นนักปั่น ซึ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดและก็พี่น้องนักปั่นในจังหวัดสงขลาของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่าเรา ทุกคนนะครับทุกฝ่ายก็พยายามที่จะทำอย่างไรให้ เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลาเรานะครับจังหวัดสงขลาเรามีความพร้อมสูงสุดนะครับในการจัดการแข่งขันกีฬาทุกประเภทนะครับและโดยเฉพาะสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาก็มีหน้าที่ในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของกีฬาในในทุกๆมิตินะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่ได้ร่วมกันกับทุกภาคส่วนเนี่ยผมเองถือว่าเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักความสามัคคี ของ คนทุกภาคส่วนเนี่ยก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของวงการกีฬาของเรานะครับไปสู่ความสำเร็จประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นักปั่นได้เดินทางมาวันนี้ผมได้สัมผัสนะครับถือว่ามาจาก ต่างจังหวัด เยอะแยะมากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าการค้าการขายในขณะนี้ของจังหวัดสงขลานะครับก็ได้มีการกระตุ้นและก็เห็นพี่น้องจังหวัดสงขลาแล้วเนี่ยนะครับเกิด การยิ้มออกนะครับในวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับในการจัดในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ พี่น้องประชาชนและเราเองในฐานะ ของเจ้าบ้านนะครับก็อยากที่จะให้ เจ้าบ้านเนี่ยได้มีการต้อนรับแขกผู้มาเยือนนะครับ ในทุกๆท่านเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ
เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็สามารถที่จะเตรียมตัวให้พร้อมทั้งตัวคุณจักรยานของคุณเพื่อจะไปปั่นกันในครั้งนี้นะคะ